<coughs> คุณสิบสี่กุมภาใช่ไหมคะ <laughs> ขอดูรอยยิ้มหน่อยสิคะ วันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยเป็นวันที่เขายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะระหว่างหนุ่มกับสาวแมนบอ คุณวาเลนไทน์ โอเค แข่งได้ยินเสียงของลุง เคาะกะโหลกกะลาขอระฆังเคาะระฆังขอทานนะ ก็ยังใจสั่นหวั่นไหวแล้วเฉอ ถ้าไปเจอเฮอริเคนมั่ง สึนามิมั่ง มันจะไม่ไปทั้งหมดใช่เหรอ <laughs> แค่นี้ก็ยังหวั่นไหวนะ ฟังให้ดีนะครับว่า เสียงของลุงนั้นน่ะมันมีศักยภาพสูง เพราะเนื่องมาจากว่า เสียงลุงหงอกมันมาจากพลังงานที่บริสุทธิ์ ที่ออกจากเสียงของลุงเนี่ยฮะ พอมันผ่านอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มเสียงดัง มันเหมือนกับ เพิ่มขยายออกไปนั่นเองครับเขาเรียกว่า amplitude เลย นะ ในภาคของการขยายเสียงของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ของเขา แต่ของลุงไม่มีอะไรเลยมีแต่เสียงเพราะพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ย มันทำให้ มีความเล็กมีความแหลมมีความคมในตัวมันเอง เพราะว่า โดยปกติเสียงมันเป็นคลื่น เสียงเป็นอนุภาค เสียงเป็นพลังงาน พลังงานที่ชาวฟิสิกส์เขาพูดถึงคือพลังงานโฟนอน โฟนอน นะคือพลังงาน ไอ้พลังงานตรงนี้แหละทางฟิสิกส์เขาพูดถึงเอาไว้แต่ของลุงมันจะเลยพลังงานโฟนอนไปทีหนึ่งลุงจะเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์มันจึงมีพลานุภาพมาก ในการที่ทำให้ ใจของหนูจะสั่นมากขึ้นวิธีการแก้ไม่มีอะไรมากมายค่อยๆหายใจเท่านั้นเองครับไม่ต้องไป worry กับมัน สูดหายใจเข้าไปจืดจ้าจืดจ้าให้มันสอบ support กันและกันระหว่างปอดกับหัวใจเท่านั้นเองทุกอย่างมันก็จะลงตัวได้อย่างดีมากโอเคนะ ไอ้ส่วนคลิป ที่ทางด้านแอดมินเขาส่งให้ดูเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องไขมันในตับถือเป็นการฟังเพลินๆไปเฉยๆตรงนั้น อย่างน้อยที่สุดก็อยากจะให้หนูได้รู้ว่าในระหว่างคำถามเมื่อวานนี้กับวันนี้มันจะห่างกันมากไม่แอดมินเขาเข้าใจไม่อยากให้เกิดช่องว่างนั่นเองครับผมจึงให้ฟังนั่นไปก่อนถ้าหากว่าได้อานิสงส์จากการฟังเรื่องของไขมันในตับได้ก็มันก็ยิ่งดีใช่ไหมมันก็ได้ double ใช่ไหมครับสองแรงบวกเลยก็แปลว่าทางฝั่งคุณวาเลนไทน์เนี่ยอยู่ที่บ้าน ก็จะมีคนโอ้โหเอาใจขนาดนี้หาไหนได้ในแผ่นดินนี้ <laughs> ไม่ได้บนคุณนะแต่ทั้งหมดก็คือสิ่งที่คุณต้องการมันมาถึงเวลาแล้วจ้าพลังงานบริสุทธิ์นี้สามารถที่จะเยียวยารักษามนุษย์ได้อย่างหลาก